Notice me, every look will make it hard to breathe. Bring the boys out. Bring the boys out. We bring the boys out. We bring the boys out. Yeah. Bring the boys out. Soon as I step on the scene, I know that they'll be watching me, watching me. I'ma be the hottest in this spot, there ain't no stopping me, stopping me. I know life is a mystery. I'm gonna make history. I'm taking it from the start. Call emergency. I'm watching the phone ring. I'm feeling the scene. My heart, my heart. Bring the boys out. Girls' generation make you feel the heat. And we're doing it, we can't be beat. But bring the boys out. We born to win. Better tell all your friends, 'cause we get it in. You know the girls. Bring the boys out.
โรงพยาบาลเชียงใหม่รามนามนี้ยิ่งใหญ่ ทุกคนทั่วไปให้ความเชื่อถือ มาตรฐานการรักษาเป็นที่เรื่องลือ พวกเรายึดถือจรรยาบรรณ โรงพยาบาลเชียงใหม่รามคือความภูมิใจของชาวเชียงใหม่ภาคเหนือตอนบน ด้วยปรัชญาการรักษาเพื่อประชาชน ดุจญาติมิตรตนที่รักยิ่งเอ่ย พระธาตุเจ้าดอยสุเทพคู่เมืองเชียงใหม่ ผู้เพียงนั้นใจเพียงใจชาวเหนือ สายน้ำแม่ปิงนั้นเล่าเฝ้าหนุนจุนเจือ น้ำใจชาวเหนือดุจสายธารา โรงพยาบาลเชียงใหม่รามทุกยามนำสุข ช่วยแก้ความทุกข์ของปวงประชา พัฒนาอย่างต่อเนื่องเรื่องพัฒนา ขอเชิญท่านมาพักกายาที่เชียงใหม่ราม
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวลงมานะ สันทนาการพร้อม 1 2 3
เจ้าจำจึกน้ำนิ่งไรรึกนึกถึงคนแจว เจ้าจำจึกน้ำนิ่งไรรึกนึกถึงคนแจวแจวเรือจะไปซื้อ แจวเรือจะไปซื้อป้าขอเธอสีฟ้าลุกขึ้นมาแจวแจวมาแจวจำจึกน้ำนิ่งไรรึกนึกถึงคนแจวแจวมาแจวจำจึกน้ำนิ่งไรรึกนึกถึงคนแจว น้ำนิ่งไรรึกนึกถึงคนแจวแจวเรือ ลุกขึ้นมาแจวแจวมาแจวจำจึกน้ำนิ่งไหลรึกนึกถึงคนแจวแจวมาแจวจำจึกน้ำนิ่งไหลรึกนึกถึงคนแจว แจวเรือไปซื้อมาเหมียวขอจนสีเขียวลุกขึ้นมาแจวแจวมาแจวจำจึกน้ำนิ่งไหลรึกนึกถึงคนแจว แจวมาแจวจำจึก นึกถึงคนแจว แจวเรือไปซื้อมาม่วงขาวจันสีม่วงลุกขึ้นมาแจวแจวแจวจำจึกน้ำนิ่งไหลรึกนึกถึงคนแจวแจวแจวจำจึกน้ำนิ่งไหลรึกนึกถึงคนแจว แจวเรือไปได้ทำงานจะประธานลุกขึ้นมาแจวแจวแจวจำจึกน้ำนิ่งไหลรึกนึกถึงคนแจวแจวแจวจำจึกน้ำนิ่งไหลรึกนึกถึงคนแจว แจวเรือจะไป แจวเรือจะไปอาบแดดขอเจ้าสีตาลุกขึ้นมาแจวแจวแจวจำ นึกถึงคนแจวแจวแจวจำจึกน้ำนิ่งไหลรึกนึกถึงคนแจว น้ำนิ่งไหลรึกนึกถึงคนแจวแจวแจวจำจึกน้ำนิ่งไหลรึกนึกถึงคนแจว ขอบคุณค่ะ
ต่อไปนะคะสีแสดค่ะ